สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Git ว่ามันคืออะไร ทำไมเราถึงต้องใช้ Git ตอนที่เราเขียนโปรแกรม ใครใช้ Git บ้าง และ Git เหมือนกับ GitHub หรือเปล่า Git เป็นซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งบนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเรา ชื่อว่าระบบควบคุมเวอร์ชันหรือ Version Control System พวกระบบควบคุมเวอร์ชันสามารถติดตามความเปลี่ยนแปลงของไฟล์ และเก็บบันทึกเวอร์ชันเก่าๆ อันนี้ช่วยนักพัฒนาในการจัดการการเปลี่ยนแปลงในโค้ดของเขา Git เป็นระบบควบคุมเวอร์ชันที่คนใช้เยอะที่สุด เพราะว่ามันฟรี มันไม่ต้องเสียตังค์ใช้ มันเร็ว มันคือ Open Source อันนี้หมายความว่าโค้ดที่เขียนไว้ที่สร้างซอฟต์แวร์นี้ที่สร้าง Git ทุกคนเข้าไปดูมันได้อย่างไม่ต้องเสียตังค์ และคนทั่วไปเข้าไปเปลี่ยนโค้ดได้ด้วย และมันปรับขนาดได้หรือ scalable อันนี้หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเล็กหรือใหญ่ Git ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วอีกด้านหนึ่งที่ Git สามารถช่วยได้คือด้านทำงานร่วมกันนะคะ มันทำให้การทำงานในทีมหนึ่งง่ายขึ้นมากเลย ไฟล์ทั้งหมดอยู่ในแฟ้มหนึ่ง แล้วถ้าเกิดแฟ้มนี้เชื่อมต่อกับ Git แฟ้มนี้จะชื่อว่า repository หรือ repo ผู้ใช้สามารถร่วมมือเปลี่ยนไฟล์ได้ แล้วก้าวหน้าในโครงการเขา อันนี้แปลว่าทำงานในทีมใหญ่ในโครงการใหญ่จะง่ายขึ้น คนอื่นสามารถทบทวน เราให้ข้อเสนอแนะ และทุกอย่างอยู่ในที่เดียวกัน โอเค ทำไมเราถึงต้องใช้ Git นะคะ สมมตินะคะว่าเราทำงานคนเดียวอยู่ใน Microsoft Word แล้วมันเป็นเอกสารที่ใหญ่แล้วสำคัญมากเลย ที่เราต้องส่งสำหรับโรงเรียนหรือที่ทำงาน มันคงใช้เวลาหลายวันหลายอาทิตย์หลายเดือนกว่าจะเขียนเสร็จ ครั้งแรกที่เรากดเซฟคงจะไม่เป็นตอนที่เราเขียนเสร็จแล้ว เราคงจะอยากเซฟมันเรื่อยๆเผื่อโปรแกรม Word มันตาย แล้วเราต้องเปิดเครื่องใหม่ แต่ว่าเราเห็นเวอร์ชันเก่าๆไม่ได้อย่างง่าย นอกจากเราเซฟมันเป็นหลายๆไฟล์ เราตั้งชื่อแต่ละอันว่าเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆ แล้วรุ่นใหม่ๆของ Word อาจจะมีระบบควบคุมเวอร์ชันด้วย หรือ Google Docs แต่ว่ามันไม่ได้สะดวกเท่าใช้ Git สำหรับโค้ดของเรานะคะ ตัวอย่างหนึ่งคือสมมติเราอยากร่วมมือทำงานกับเพื่อนๆ หรือคนร่วมงาน ถ้าเกิดเราใช้ Git เราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าใครเป็นคนเปลี่ยนอะไรบ้างตรงไหนเวลาไหน แล้วเรารู้ว่าทุกคนในทีมมีเวอร์ชันที่ล่าสุด หรือมีเวอร์ชันเดียวกัน เราไม่ต้องส่งไฟล์ของเราทางอีเมลให้แต่ละคนว่าเราเขียนอันนี้เพิ่มเราเปลี่ยนฉบับนี้แบบนี้ แต่ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะพูดว่าเราก็เพิ่งเปลี่ยนตรงนั้นเหมือนกัน Git ช่วยในการทำให้ทุกอย่างอยู่ที่เดียวกัน ทุกคนมีเวอร์ชันเดียวกัน แล้วมันติดตามง่าย หวังว่าอธิบายเราไม่ยิ่งงงนะคะ โอเค ใครใช้ Git บ้างคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักพัฒนาทั้งหมดใช้ Git นะคะ เราเลือกใช้ Git บริษัทหรือโครงการที่ใช้ Git มี Google Microsoft Twitter LinkedIn Netflix Android Linux อันนี้คือระบบปฏิบัติการของ Linux นะคะ หรือ Eclipse ที่เป็น ไอ ดี อี นะคะ แล้ว Emily ก็ใช้ Git ด้วยค่ะ เกือบทุกวันเลยที่ Emily เขียนโปรแกรม Emily ต้องใช้ Git ด้วย โอเค Git เทียบกับ GitHub มันเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า Git เป็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องของเรา แล้วส่วนมากคนจะใช้ Git จากบรรทัดคำสั่งนะคะ the command line แต่ว่าเรามีส่วนต่อประสานผู้ใช้หรือ user interface ที่ทำให้การใช้ Git ง่ายขึ้นนะคะ เช่น GitHub GitHub เป็นเว็บไซต์นะคะ บนอินเทอร์เน็ตนะคะ มันไม่ใช่โปรแกรมที่อยู่ในเครื่องเรา ตรงที่เราสามารถไปตั้งไฟล์โครงสร้างของเราหรือ repo แล้วจาก GitHub เราสามารถค้นหาค้นพบแฟ้มหรือผู้ใช้คนอื่นด้วย ไปดูโค้ดของเขา เว็บไซต์ ยู ไอ อีกอันนึงนะคะ ที่ใช้ Git ชื่อว่า GitLab อันนี้เอมลี่ได้ใช้ในบริษัทอันหนึ่ง เขาเลือกใช้ GitLab แทน GitHub นะคะ วันนี้เป็นวิดีโอสั้นนะคะ ส่วนมากการเริ่มต้นการเรียนเขียนโปรแกรมและเรียน Git มันจะไปด้วยกันนะคะ ตอนแรก Git จะเข้าใจยากหน่อย แต่ถ้าเกิดเราเริ่มฝึกใช้ เราจะเริ่มเข้าใจจากความผิดพลาดทั้งหมด แต่ว่ามันคุ้มที่เรียนนะคะ เพราะว่ามันช่วยทำให้ชีวิตโค้ดง่ายขึ้นจริงๆค่ะ ขอบคุณเสมอเลยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาฟัง แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ